เฮ้ยพี่น้องจ้า เบิ่งจ้า อันนี้มันขึ้นอยู่ป่าเด้จ้าพี่น้องบ่มีเจ้าของดอกจ้า นี่ล่ะผลไม้ป่าอย่างหนึ่ง ป๊าดเบิ่งกะหล่ำจ้าคือสะออนแท้ พูน แดงๆเต็มต้นเลยจ้า พูน ตลอดเดี๋ยวจูปันมาเห็นต้นอันนี้เนาะค่ะมาหยุดที่ตรงต้นนี้ก่อน ต้นที่ว่า จูที่จูบอกว่าต้นแองดูอะจ้ะที่ว่าจูกินให้เบิ่งในคลิปกินผลไม้เกาหลีเนาะจ้ะที่ว่าลูกแดงๆที่จู ลองซิมให้เบิ่งนะจ้ะมันก็เป็นต้นจังซี่เห็นบ่จ้ะ มันก็สิมี ที่จริงลูกมันดกมากเลยเด้อจ้ะดกเต็มต้นเลยเพิ่นอาจสิเก็บไปก็ได้จ้ะเดี๋ยวจูสิให้เบิ่งใกล้ๆ นั่นจ้ะ ไปจ้ะไปต่อจ้ะเดี๋ยวจูสิให้เบิ่งบรรยากาศ รอบๆนะจ้ะ นี่มาฝั่งนี้ก็มีสวนผักจ้ะว้าวมีถั่วดินพร้อมจ้ะถั่วดินก็มี โอ้มีหลายอย่างเลยจ้ะพุ่นน่ะจ้ะเบิ่งจ้ะเดี๋ยวจูสิจอดให้เบิ่งเนาะจ้ะโอ้ยผักเพิ่นงามงาม อ๋อ ทีมงานบอกว่าต้นม่วงๆนี่เห็นว่าจ้ะบีทรูทว่าซั่น เห็นจ้ะ เพิ่นปลูกหลายหลายอย่างจ้ะพุ่นน่ะ พี่น้องจ๋าเบิ่งจ้ะ ผักเพิ่นงามงาม ป๊าดเบิ่งกะหล่ำจ้ะคือสะออนแท้ พูน พูนน่ะจ้ะ ป๊าดผักเพิ่นงามเนาะจ้ะสะออน โอ้เกาลัดเป็นตะดกอยู่เนาะพุ่นแหม ออกดอกแหมว่าเป็นดกตะดอกบ่พุ่นจ้าพี่น้องจ้าเกาลัดเห็นว่าจ้ะต้นพูนแนมไปเห็นดอกขาวๆน่ะจ้ะ ดอกดกดกสิหน่วยดกบ่เนาะปีนี้ ดกดกเด้อสิได้มาเก็บให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ สองต้นนี้หน่วยใหญ่ๆเด้อจ้ะปีที่แล้วจูมาเก็บหน่วยใหญ่หลาย ลูกพลัมแม่จ้า ใกล้ได้เก็บแล้วนี่ล่ะจ้ะจูมาเบิ่งไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วจ้ะมันบ่ทันได้สุกระวังเด้อ บ่ต้องหัวจุ่มน้ำลงพุ่นเด้อ ทำท่าว่าระวังซื่อๆจ้าพี่น้องจ้าแต่ว่าห่วงห่วงโทรศัพท์ พี่น้องเห็นบ่จ้า นี่อันนี้มันขึ้นอยู่ป่าเด้อจ้าพี่น้องบ่มีเจ้าของดอกจ้า นี่ล่ะผลไม้ป่าอย่างหนึ่งเดี๋ยวเห็นไว้แล้วเดี๋ยวสิมาเก็บเนาะจ้าพี่น้อง เก็บแล้วเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิมาซิมให้พี่น้องเบิ่งนะจ้าว่ารสชาติเป็นได มีอยู่สองต้นจ้าพุ่นอีกต้นหนึ่ง ไปค่ะไปต่อค่ะเห็นบ่จ้าตามตามทางนี่คือว่าเพิ่นสิมีคลองแบบนี้ตลอดเลยเด้อจ้าน้ำก็สิไหลผ่านตลอด นี่ล่ะน้ำนี่ล่ะจ้ะคลองแบบนี้ล่ะเนาะที่ว่าเพิ่นเพิ่นสูบเข้าไร่เข้านาเพิ่นน่ะจ้ะ นี่ ก็อันนี้ก็ถั่วคือกันบ่จ้ะ นี่วิบวับวิบวับอยู่นี่เพิ่นก็ อันมัดไล่นกเด้จ้ะเห็นบ่จ้ะ พุ่นน่ะแสงสีโอ้บ่แม่นจ้ะอันบ่แม่นแสงสีอันมันเป็นมันเป็นเส้นเนาะจ้ะเป็นเชือกนี่มันสิกระพริบกระพริบไล่นกนะบ้านเพิ่นแบบพื้นที่มันน้อยแหมจ้ะ ถ้า จังโรงงานจูเนาะจ้ะถ้ามีอัน พื้นที่ปลูกผักนี่ถือว่าแบบโชคดีมากเลยเด้จ้ะน้อยเด้สิมีอันที่ปลูก หมู่กันจูลองถามเบิ่งหลายคนเขาบ่ได้ปลูกผักกินจั่งซี้เนาะจ้ะเพราะว่ามันบ่มีที่ให้ปลูก โอ้ฟักทอง อุ้ยแตงกวา ก็มี อันนั้นจ้ะรถรถไถหัวหอมแหมจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งจ้ะรถมันไถอันหอมหัวใหญ่แหม นี่ เห็นบ่ หอมหัวใหญ่เด้น่ะจ้ะ โอ้ยไปก่อนจ้ะมันไงขี้ฝุ่น เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวจูสิพาไปเบิ่งทางพุ่นเนาะจ้ะเขาไถหัวหอมหอมหัวใหญ่โอ้แม่นหัวหอม
ไม่ได้ไก่ลง
นี่เห็นบ่จ้ะ นี่ พูนตลอดฟังไปพุ่นนะจ้ะ พูนเดินบักใหญ่ๆนี่แม่นเบิดเด้จ้ะ พุ่นนะ โอ้มื้อนี้คือดีแท้ได้มาเห็นรถไถหัวหอมพร้อมเที่ยแรกเลยเด้อนี่จ้ะจูบ่เคยเห็นเลย นี่ โอ้ตาสะอ่อน หลายคักจ้ะละล้านตาไปหมด เสียงวืนๆอยู่นี่ก็ เสียงอันแอร์บัสจ้ะรถพ่นยาสวน สวนลูกแพร นั่นล่ะจ้ะจั่งที่จูบอกมันบ่เหงาจ้ะหน้านี้บ่เหงาเลย หน้านี้คนหลายเนาะคนอยู่สวนบ่เหงายังว่าตามทาง ตะกี้เฮาปั่นมาหน้าหนาวเนาะโอ้ยเงียบ เงียบคือหยังนี่ ป๊าด เบิ่งเบิ่งเบิ่งจูสิเพิ่นพาเบิ่งสวนนี่จ้ะคือเขียวคักแท้ เบิ่งเปียงจ้ะ ป๊าด
ชาแม่ตัวนี้ อันเมลอนยังเมลอนเกาหลีนะ พี่น้อง
เอออันนี้อันอันนี้ก็ชาแม่เนาะอันนี้แม่นเด้นี่ อันแตงที่ว่าคือแตงไทยหน่วยเหลืองๆที่จุกินให้เบิ่งน่ะจ้ะ ป๊าดเบิ่งข้าวโพด คือเขียวงามคักแท้ หน้านี้นี่ บ่เป็นตาปั่นจักรยานเนาะเพราะว่าเราได้เห็นบรรยากาศเห็นทุ่งนาเห็นเขาปลูกผักปลูกหยังเขียวเต็มเนาะ งาม ก็สิได้ยินเสียงหอบหน่อยหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่า จูก็เมื่อยแล้วจ้ะ ปั่นจักรยานเมื่อย เมื่อยก็บ่เป็นหยังจ้ะเพราะว่าจูก็อยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศนะจ้ะอยากให้เห็นที่บ้านเขาเป็นจั่งใดเนาะจ้ะป๊าด
ขายไหม
เบิ่งจูสิให้เบิ่งพริกจ้ะเบิ่งงามงามพู้นน่ะจ้ะลาล้านตาไปเบิดเลยพู้นน่ะยาวไปฮอดพู้นอู้สะออนเนาะปั่นจักรยานเมื่อยแล้วก็บ่เซาเด้จ้ะแฮ่งปั่นไปหน้าเพราะว่าแนมไปทางหน้ามันก็เห็นสวนอีกแม่จ้ะก็อยากไปเบิ่งก็จูก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำแหล้วเนาะจ้ะจั่งจ้ะจะสิพาไปเบิ่งเนาะอันนี้ก็นี่น่ะเขาเอิ้นมันหยังมันม่วงนี่แหม
มันม่วงกับมันเทศนี่แหละ
บ่มันคือมันเทศบ่
อ้อ
จูก็บ่รู้เนาะจ้ะว่าเขาเอิ้นมันหยังมันอิหยังพี่น้องมันแก้วบ่มันแก้วบ่แม่น
มันเทศ
บ่มันเทศบ่มันหยังที่เราไปนึ่งกินน่ะจ้ะเมียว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 แมวเกาหลี
ไกลไกลๆวิ่งเนาะ
เมียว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 เอ้ามันฟังภาษาเราบ่รู้เรื่องบ่แมวเกาหลีมันฮ้องจั่งใดมันบ่เมียวเมียวบ่อันยองอันเอ้าโอ้แสดงว่ามันรู้คันว่าอันยองมันหนีเลยจ้ะและแล้วค่ะสิ่งที่เราตามหามื้อนี้นี่มีคอนเซปต์เด้อค่ะบ่แม่นมาปั่นเล่นซื่อๆรู้บ่จ้ะจูมาหาสิ่งนี้เลย
สันตันกี
ซันตันกีเนาะอันมันคล้ายๆสตรอเบอรี่ป่าแหมจ้ะนี่เบิ่งซูสิให้เบิ่งอุ้ยหน่วยใหญ่ๆก็มีพู้นน่ะจ้ะโอ้ยพี่น้องจ๋าเบิ่งจ้าตาแซ่บพู้นน่ะโอ้ยนี่จ้ะกินได้เด้นี่จ้ะนี่จ้ะโอ๊ยน้ำปากมันมีน้ำพร้อม
หวานหวานชิมแล้วทีมงานจัดไปแล้ว
เอาทีมงานรักซิมเราพะนะจ้ะทีมงานว่าหวานดีนี่โอ้ยจ้ะดกๆเต็มเลย
ไปลองไปหาบนเขาดิเถอะ
ไปจ้ะไปต่อเดี๋ยวจูลองไปหาอยู่หม้องอื่นเบิ่งจ้ะลางค่ามันมีบัดนี้สิขึ้นถนนใหญ่แล้วจ้ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ้ะเดี๋ยวจูตั้งท่าก่อนเพราะว่าถนนใหญ่มันมีรถแล่นหลายจ้ะอันนี้ก็เป็นร้านอาหารเนาะจ้ะนี่ไฟวิบวิบวับวับอยู่นี่
ทีมงานหิวแบบ
ห่วยทีมงานว่าเห็นร้านอาหารหิวหิวพะนะอัน
เอาสุดๆไปเลยนะ
ทางต่อไปนี่ก็สิค่อนข้างหวาดเสียวแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะ
แล้วก็คือแบบไม่ได้ ข้างหน้ามีรถนะ
เอาแล้วเด้อจ้า ทางบัดนี้ ค่อนข้างสิหวาดเสียว ไปแล้ว เบรกบ่ได้เด้อจ้าหัวสักเลยเด้อว้าย อ้ายเสียว โอ้ยลมเย็นดี ผ่านแล้ว โอ้ย ใจเต้นตุ้มๆต่อมๆเด้อย่านหัวสัก มาเบิ่งบรรยากาศทุ่งนากันต่อจ้า พูนจ้า อันเห็นขาวๆนั่นอันเป็นเฮาอันองุ่นสวนองุ่นนะจ้าพุ่นทางพุ่นก็เป็นสวนองุ่น สิให้เบิ่งดอกไม้จ้ะดอกงามๆบานเพอเวอร์พี่ นี่ โอ้ยมีผึ้งพร้อมมีผึ้งพร้อมจ้ะให้เบิ่งผึ้ง โอ้ยดอกงามๆจ้ะ อันยองอย่าเห่าฉันนะโอ้ยว่าเห่าอีหลี
ไม่ได้ไม่เคยหาเลย มาจะจับหน่อยมาเป็นไงหอเลยเนาะ
หมามันย่านทีมงานจ้ะมันตื่นมันพอน่ะทีมงานมันอ้าปากค้าง จักสิเห่าหรือจักสิหอนนะก็ก็เลยบ่ได้เห่าบ่ได้หอนซ้ำเฮาก็เลยกลายมาก่อนแล้วจ้ะ เราสิพาไปเบิ่ง อัน ซันตันกีเนาะจ้ะอีกเพราะว่าจูไปพอไว้แล้วมันมีอีกด้วยจ้ะ อันที่ว่าอันลูกเบอร์รี่แบบบางหันนะเนาะจ้ะ ดกดกโอ้ยมาเก็บตาอันนี้ก็คุ้มแล้วเนาะจ้ะบ่ได้ไปไสดอกนี่ พุด จ้ะ ยังเก็บบ่ทันได้เนาะจ้ะ บ่เป็นหยังมาเบิ่งไว้ เดี๋ยวค่อยมาเนาะ
ตรงนี้นะ
เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บ บัดนี้เนาะค่ะ ทีมงานว่า สิให้เราลองไปเบิ่งทางนี้เบิ่งพะนาจ้ะ มาลุ้นกันจ้าว่าสิกลับไปฮอดฮอดโรงงานบ่
อ๋อรอต่อ
ถ้าอัน
ดูที่
เฮาสิบ่ได้เฮ็ดคลิปอันนี้บ่
แล้วแล้วแล้ว
เฮาสิบ่ได้เฮ็ดคลิปอันหลงทางในต่างแดนบ่ พี่น้องจ๋า เบิ่งนะจ้าจูสิได้เฮ็ดคลิปหลงทางในต่างแดนบัดนี้ล่ะเบิ่งเปียงมันแม่นบ่ล่ะคือจังเข้าป่าเข้าอัน โคกไปทั่วแล้วบัดนี้ เอาอันนี้สวนหยัง โอ้ยลูกอันนั้นลูกลูกบ๊วยแม่นบ่ เมชินเนาะ บ่แม่นเขาโซทิมแล้วบ่สวนนี่เนาะเป็นอันมันบ่งาม เขาน่าสิโซทิมแล้วแม่ ไปได้บ่ล่ะ พอบ่น้อทางออกนี่ เอา ระหว่างเฮากับตะวันลับขอบฟ้านี่ไผสิฮอดก่อนกัน